OPPO A เจ็ดแปด สี่ จี หลุดข้อมูลชุดใหญ่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon หกแปดศูนย์ การชาร์จที่เร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ มาพร้อมกับการชาร์จที่เร็วแบบนี้น่าสนใจมากเลย ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน OPPO A เจ็ดแปด ห้า จี มีการเปิดตัวไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคม ล่าสุดดูเหมือนว่ากำลังจะมีตัว OPPO A เจ็ดแปด สี่ จี ตามออกมาในเร็วๆนี้ด้วย ไม่แรงข่าวหลุดนะครับ ได้มีการเปิดเผยถึง Infographic นะครับ อีกหนึ่งตัวที่มีความน่าสนใจที่เกี่ยวกับแบรนด์ Oppo ซึ่งมีการคาดการณ์โดยภาพรวมว่าตัวนี้จะคือ OPPO A เจ็ดแปด นั่นเองครับ จากข้อมูลนะครับ ปรากฏว่า OPPO A เจ็ดแปด สี่ จี นั้นจะใช้หน้าจอ AMOLED หกจุดสี่สาม นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ และกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล จอรูด้านซ้ายบนนะครับของจอในส่วนของด้านหลังจะมีความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้อง เอ ไอ นะครับที่มีมาให้ด้านหลังความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้องเลนส์ Broken สอง ล้านพิกเซลนะครับด้านประสิทธิภาพนะครับ OPPO A เจ็ดแปด นั้นจะมีการขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon หกแปดศูนย์ พร้อมกับ แรม แปด กิก นะครับ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก และหน่วยความจำ Micro เอส ดี Card ส่วนแบตเตอรี่นั้นมีอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับรองรับการชาร์จที่เร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ OPPO A เจ็ดแปด นั้นจะใช้ระบบ ColorOS สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ บนพื้นฐาน Android สิบสาม OPPO A เจ็ดแปด สี่ จี นั้นจะมีให้เลือก สอง สีครับ ได้แก่ Misty Black นะครับ แล้วก็ Aqua Aurora Green นะครับ แต่ยังไม่มีข้อมูลราคาและช่องทางการวางจำหน่ายแต่อย่างใดนะครับ ไว้ถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย